สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลาวเล่เดี๋ยววันนี้มาสรุปผลงานของน้องๆยุวชนทีมชาติไทยนะครับในการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนหญิงอายุต่ำกว่า 18 ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ 15 ปี 2024 นะครับที่จังหวัดนครปฐมนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่เราชนะไปได้นะครับผมด้วยสกอร์ 3-1 เซตแต่ก็ถือว่าเป็นโอ้ชัยชนะที่อาจจะเรียกว่าหนืดพอสมควรในทีเดียวนะกว่าที่เราจะเก็บชัยชนะในเกมนัดนี้ไปได้นะครับผมเดี๋ยวมาพูดถึงเกมในวันนี้กันนะครับซึ่งวันนี้ทีมชาติไทยลงสนามเจอกับทางด้านของคาซัคสถานนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าผลงานของทีมชาติไทยของเราในการแข่งขันรอบแรกเนี่ยเราชนะมา2เกมรวดเลยนะครับทั้งเอาชนะมาเก๊าแล้วก็ชนะทั้งอุซเบกิสถานนะฮะชนะมาได้ 3-0 เซตทั้ง2เกมเรามาเล่นในรอบนี้ก็คือเข้ามาด้วยการเป็นแชมป์ของกลุ่ม A นะครับขณะที่ทางด้านของคาซัคสถานเนี่ยเข้ารอบเข้ามาจากผลงานชนะ1แพ้1นะครับผมก็คือไทยเรานี่ยังไม่แพ้นะแล้วก็คาซัคนี่แพ้ไป1เกมแล้วก็แมตช์นี้ถ้าเกิดเราสามารถเก็บชัยชนะได้นะครับเราจะได้เขาเรียกว่าได้2เด้งเลยนะฮะเด้งแรกก็คือเข้าสู่รอบรองชนะเลิศทันทีนะครับเพราะว่าเกมคู่ก่อนหน้าทีมไทยที่ลงเล่นนี่ก็คือจีนเจอกับทางด้านของอุซเบกิสถานจีนชนะไป 3-0 นะครับเพราะฉะนั้นคู่ของทีมไทยเนี่ยถ้าเกิดเราชนะได้เด้งแรกเราจะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้วก็เด้งที่2เนี่ยเราจะได้ตั๋วไปทำการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนหญิงอายุต่ำกว่า 19 ปีชิงแชมป์โลกในปี 2025 แน่นอน 100% การันตีได้ตั๋วด้วยการที่เราได้สิทธิ์ตามโควต้าของทวีปเอเชีย 4 ทีมแน่นอนนะครับโดยวันนี้ในทางโค้ชเอกนะครับสุปการนะครับพี่ลมก็ยังส่งตัวผู้เล่น 6 คนแรกลงสนามเหมือนเดิมเลยนะครับยังเป็นผู้เล่นชุดหลักที่ใช้มาในทุกๆเกมที่ผ่านมานะครับแต่ว่ารอบนี้มือเซตนะครับเปลี่ยนเป็นกรกนกชาบำเหน็จเบอร์ 16 นะครับผมหัวเสา2คนเป็นสุภาวดีพันวิไลเบอร์ 6 แล้วก็อาทิตยาแก้วนอกเบอร์ 11 นะครับบอลเร็วก็เป็นณัฐริกาวสารเบอร์ 5 แล้วก็หัวหน้าทีมนะครับศศิธรเจตตะเบอร์ 10 ขณะที่บีหลังก็เป็นศศิการกันอยู่เบอร์ 1 แล้วก็ตัวรับอิสระนะครับเป็นปริตาเหลี่ยมทองหลางเบอร์ 3 นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมในเซต1เซต2ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรเนาะผมว่าทีมไทยเราก็เล่นได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับผมเกมรุกของเราก็ค่อนข้างทำได้ดีเราไปถึงเกมรับด้วยแล้วก็คู่แข่งก็ยังไม่แน่นอนนะในเกมรุกแต่คาซักเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาก็เล่นได้ดีนะหลายๆครั้งบอลรุกบอลอะไรเขาก็ค่อนข้างหนักเพียงแต่ว่าความแน่นอนในเกมมันอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับผมในเซตแรกเราเลยชนะไปก่อนนะครับที่คะแนน 25-15 นะพอเข้าสู่เกมในเซตที่2เนี่ยทีมไทยของเราก็ถือว่าเล่นได้ดีนะฮะแต่ว่าคาซักเขาก็เริ่มที่จะตั้งเกมได้แล้วเกมรับของเขาก็เริ่มดีบอลเสิร์ฟเขาก็เริ่มที่จะทำได้ดีเหมือนกันแล้วก็เกมรุกก็ทำได้ดีมากขึ้นแต่ว่าทีมไทยก็ยังคงไม่แผ่วนะในเซตที่2เนี่ยเราก็ยังครองเกมได้ดีกว่าจนกระทั่งชนะไป 25-18 นะครับก็ถือว่าสบายๆใน2เซตแรกนะครับแต่พอเข้าสู่เกมในเซตที่3เนี่ยกลายเป็นว่าคาซักโอ้โหเริ่ม เร่งเครื่องมาและทีมไทยของเราก็เริ่มที่จะมีข้อผิดพลาดเองและเรื่องของเกมรับเสิร์ฟหรือแม้แต่เกมรุกของเราเองก็เริ่มที่จะตีได้ไม่ค่อยแน่นอนมากนักมีเสียกันเองบ้างนะแล้วก็ผิดพลาดกันเองก็เยอะเหมือนกัน error กันเองก็บ่อยนะครับกลายเป็นคาซักที่เขาก็ทำได้ดีกว่าแล้วก็เขาก็ขึ้นนำตั้งแต่สักประมาณกลางๆเกมเนาะพอเขานำไปได้ปุ๊บทีนี้เรากลายเป็นฝ่ายตามหลังแล้วเราไม่ค่อยเจอสถานการณ์ที่บอลเราตามหลังบ่อยๆนะสำหรับน้องๆU18 นะเพราะส่วนใหญ่เล่นกับใครเราก็เป็นฝ่ายนำมาได้ตลอดนะแล้วก็ช่วงท้ายๆเนี่ยเราไล่มาจนทันเนาะ ทันมาประมาณเกือบทันอ่ะ18-19 เท่าช่วงนี้นะฮะแต่กลายเป็นว่าพอเราไล่ไปทันแล้วแต่เราก็ยังไปพลาด มีข้อผิดพลาดกันเองอีกทำเกมรุกได้ไม่ดีอีกเลยทำให้แบบ ก็เป็นคาซัคที่เขาฉีกแต้มหนีในช่วงท้ายเกมแล้วตอนท้ายเราก็มีเสียกันเองเยอะพอสมควรเหมือนกันทำให้สุดท้ายคาซัคก็ชนะไป 25-21 ก็ถือว่าเป็นการเสียเซตแรกของทีมชาติไทยนะครับในการแข่งขันที่ผ่านมานะครับหลังจากที่เล่นตั้งแต่ Princess Cup นะฮะชิงแชมป์อาเซียนมาต่อจนถึงรายการนี้เรายังไม่เสียเซตเลยนี่เป็นเซตแรกที่เราเสียให้กับคู่แข่งนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับมันจะได้เรียนรู้ข้อผิดพลาดของเราบ้างนะครับผมซึ่งพอโดนไล่มา1-2ผมก็ยังมองว่าเซตต่อมา คาซักก็อาจจะดีมั้งแต่ว่าดูแล้วทีมไทยเราก็น่าจะดีกว่าตัวผู้เล่นที่จะสลับสับเปลี่ยนลงไปของเราก็น่าจะโอเคกว่าซึ่งสุดท้ายก็เป็นทีมไทยที่ไม่พลาดนะเซต4เนี่ยเหมือนจะคาซักเหมือนเขาจะมาดีๆนิดหน่อยนะช่วงกลางๆเกมแต่พอแบบแต้มเขาไล่ๆขึ้นมาเท่าเราได้สักพักนึงเขาก็เริ่มช็อตไปเองแล้วเริ่มตีเสียตีไม่ดีต่อบอลกันพลาดนะครับผมเรื่องการคุยการพูดคุยกันพวกนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาสำหรับเขาอยู่เลยทำให้ทีมไทยเราก็เซตที่4นี่คือว่าเล่นได้ค่อนข้างสบายใจนิดนึงนะฮะช่วงหลังจากกลางๆเกมไปแล้วก็ชนะไป 25-17 เนาะก็กลายเป็นทีมไทยที่ชนะไป 3-1 เซตนะครับผม 25-15 25-18 21-25 แล้วก็ 25-17 คะแนนนะครับก็เป็นชัยชนะนัดที่2ของทีมไทยในรอบที่2เมื่อรวมคะแนนจากรอบแรกที่เราติดตัวมาในการเล่นกับอุซเบกิสถานนะครับตอนนี้เราชนะไป2เกมรวดเลยนะครับมีอยู่6คะแนนเต็มแล้วก็การันตีผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศแน่นอนแล้วนะครับก็ถือว่าได้เห็นอะไรหลายๆอย่างในแมตช์นี้เนาะนะครับเรื่องของการเล่นของเราที่อาจจะยังมีข้อผิดพลาดกันอยู่เรื่องฟอร์มการเล่นที่ยังไม่แน่นอนเท่าไหร่ก็คงต้องไปปรับปรุงแก้ไขกันต่อเพราะเดี๋ยวหลังจากนี้มันจะไม่มีงานง่ายและสำหรับทีมไทย3เกมสุดท้ายของเราเนี่ยนะครับนัดวันพรุ่งนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยนะเจอหนักแน่นอนนะครับเจอจีนแล้วก็อีก2เกมที่เหลือเนี่ยรอบรองแล้วก็อาจจะเป็นรอบชิงชนะเลิศชิงที่3เนี่ยมันหนักหมดแล้วนะครับหลังจากนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้จะเป็นเขาเรียกว่าของจริงแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้เราได้ทดลองทีมทดลองระบบลองตัวผู้เล่นนะครับได้ทดสอบวิธีการเล่นโน่นนี่นั่นหลายๆอย่างมานะครับเนี่ยเดี๋ยวว่าหลังจากนี้ อีก3วันติดเนี่ยงานหนักแน่นอนสำหรับทีมไทยนะครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามเชียร์ให้กำลังใจน้องๆกันได้นะครับผมก็ถือว่าเราก็ยังมีประสิทธิภาพในเกมรุกที่ค่อนข้างดีอะเนาะภาวดีนี่ก็ยังไว้ใจได้หรือไม่แม้แต่ทิตยาเบอร์11ก็เล่นได้ดีเหมือนกันก็เป็นกำลังใจให้กับ น้องๆในชุดนี้นะฮะรวมถึงทีมงานสตาฟโค้ชด้วยก็หวังว่าการได้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศของเราเนี่ยเราจะต่อยอดไปได้มากกว่านี้นะรวมไปถึงการได้ตั๋วไปชิงแชมป์โลกก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นรางวัลตอบแทนสำหรับการทำงานหนักสำหรับทีมชาติไทยเนาะถึงแม้ว่าการเตรียมตัวของเราเนี่ยอาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับผมเรื่องตัวผู้เล่นเรื่องอะไรพวกนี้นะครับแต่สุดท้ายเราก็สามารถผ่านไปได้เนาะได้ตั๋วไปชิงแชมป์โลกก็คือตามเป้าหมายที่เราควรจะต้องทำได้นั่นคือการไปชิงแชมป์โลกซึ่งเราสุดท้ายเราก็ทำได้นะได้ไปชิงแชมป์โลกอีก1ปีนะครับก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับเราจะเจอกับจีนนะซึ่งผมก็ยังไม่ดูฟอร์มของจีนเลยนะครับดูแต่ชุดใหญ่ของจีนที่วันนี้แพ้ญี่ปุ่นไป 3-0 ชุดเล็กยังไม่ได้ดูวันพรุ่งนี้เราจะเจอกับจีนนะครับเวลา 17:30 น.นะครับถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube TVA Channel เหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามให้กำลังใจเชียร์ทีมชาติไทยของเรากันต่อได้นะครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งวันที่ต้องส่งแรงเชียร์แรงใจกันเยอะๆแหละนะครับผมคือถ้าชนะได้เนี่ยรอบรองชนะเลิศมันมีโอกาสที่เราจะไปเจอไต้หวันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเจอไต้หวันเราก็น่าจะมีโอกาสเข้าชิงชนะเลิศได้ถึงแม้ว่าไต้หวันเขาก็แข็งแกร่งนะไม่ได้ว่าเขาไม่แข็งแกร่งแต่ผมมองว่าเจอญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะหนักกว่าเจอไต้หวันอยู่แล้วนะในรอบตัดเชือกนะซึ่งตอนนี้เนี่ยนอกจากไทยที่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้วก็ชิงแชมป์โลกแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ได้4ทีมครบแล้วเช่นเดียวกันที่ได้ไปชิงแชมป์โลกทั้งหมดนะครับผมนั่นก็คือจีนไทยมาจากสาย E นะครับแล้วก็อีก2ทีมในสาย F นั่นก็คือญี่ปุ่นแล้วก็ไต้หวัน2ทีมนะครับส่วนเกาหลีเนี่ยไปพลาดท่าแพ้ให้กับไต้หวันในรอบแรกมานะครับเลยทำให้รอบนี้เกาหลีต้องชนะญี่ปุ่นให้ได้แล้วกลายว่าเกาหลีก็เล่นได้ดีด้วยนะเกือบจะชนะญี่ปุ่นด้วยซ้ำเล่นกับญี่ปุ่นไป5เซตสุดท้ายก็แพ้ไป 3-2 ซึ่งก็เลยทำให้ทางเกาหลีก็ตกรอบไปนะครับต้องไปเล่นในรอบจัดอันดับแล้วก็เป็นไต้หวันที่เข้าไปรอบรองชนะเลิศแทนซึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วสำหรับไต้หวันหลังจากที่พวกเธอเนี่ยไม่ได้ไปชิงแชมป์โลกในรุ่น U19 มานานมากนะครับโดยครั้งสุดท้ายที่พวกเธอได้ไปก็คือเมื่อปี 2015 นะฮะก็ครบ10 ปีพอดีเนาะ ปีนี้ปีหน้า 2025 นะครับได้ตั๋วไป10 ปีพอดีนะครับพลาดไปหลายสมัยเหมือนกันสำหรับไต้หวันนะครับรอบนี้ก็ถือว่าพวกเธอสุขสมหวังนะที่สามารถได้ตั๋วไปเล่นชิงแชมป์โลกในท้ายที่สุดนะครับผม ก็ยินดีกับทุกๆทีมที่ได้ไปชิงแชมป์โลกด้วยนะครับส่วนเกาหลีถึงแม้ว่าจะพลาดนะแต่ผมมองว่าพวกเธอก็ยังมีโอกาสในการได้ตั๋วเนื่องจากทีมอันดับ World Ranking อะเนาะอาจจะได้นะครับอาจจะได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวรอ confirm กันอีกทีนึงแต่ว่าคือถ้ามันติด1ใน4เนี่ยมันได้ไปชิงแชมป์โลกแน่นอนนะครับอันดับอื่นเนี่ยเรื่องอื่นเนี่ยไม่ต้องไปลุ้นเยอะนะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องราวของน้องๆชุด U18 ตามเชียร์กันต่อในวันพรุ่งนี้ยังเหลือเกมสำคัญกับจีนรวมไปถึง2เกมสุดท้ายในรอบรองชนะเลิศแล้วก็วันสุดท้ายด้วยจะเป็นชิงที่3หรือชิงชนะเลิศก็อยู่ที่ผลตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนี่แหละวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราวอลเล่ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ